สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็ มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันอีกหนึ่งหน่วยนะครับ วันนี้เป็นหน่วยทรัพย์เจริญ ภาพยนตร์นะครับ อยู่ที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งภาพประกอบคลิปในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางเพจทรัพย์เจริญภาพยนตร์ด้วยนะครับ สำหรับภาพที่เรานำมานี้ก็จะเป็นภาพผลงานในอดีตนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งนำมาลงนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ จะเป็นภาพ เครื่องเสียงแล้วก็จอนะครับ แล้วก็ระบบแสงเวลา ฉายหนังนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ชัดเจนดีเทลครับสำหรับทรัพย์เจริญภาพยนตร์แห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้บนงานขึ้นบ้านใหม่ งานพิธีการต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามทรัพย์เจริญภาพยนตร์กันได้เลยนะครับ ซึ่งเบอร์โทรที่ผมได้มานั้นก็เป็นเบอร์ที่อยู่บนจอนะครับของนางเอกนะครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้หน่วยหนังได้เปลี่ยนเบอร์กันหรือยังนะครับ ซึ่งผมก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ลองโทรไปสอบถามตกลงราคากันได้เลยนะครับสำหรับทรัพย์เจริญภาพยนตร์นะครับ ในวันนี้ทางช่องของเราก็ มีการรีวิวหรือ แนะนำหน่วยหนังกันคร่าวๆนะครับ ของทรัพย์เจริญภาพยนตร์แห่งบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม กันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงจากจังหวัดอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ ที่ช่องของเราไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับ เอฟ ซี หนังกลางแปลงตัวจริงทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ